ปล่อยปล่อยทหารราบเลยปล่อยเลย ฟึบเข้าไปเลยฟึบเข้าไปเลย ไป ไปจอร์เนอร์ไปเลยไปเลย นั่งลงนั่งลงนั่งยองไอ้หนุ่ม
เรื่องอะไรนะอธิบายให้ฟังก่อน
คุณแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายหมายให้ฟังนะ
จ้ะ อย่าทำร้ายลูกฉันนะ
ไม่ไม่ทำร้ายอันนี้
มาจากไหนอะเขาไปทำเรื่องอะไร
สืบนครบาล
อะไร
คุณแม่นั่งนั่งที่แหย่งนั้นก่อน เองชื่อชื่ออะไร
ชื่อดีนครับ
ชื่อดีน
ครับ
นะ ไปไปทำอะไรไว้
ไม่ได้ทำอะไรครับ
แล้วเองเป็นคน กระทำใช่ไหม
ใช่ครับผมก็ทำครับ
ข้อหา ร่วมกันประทุษร้าย เป็นธุระจัดหาบุคคลอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โดยใช้ อุบายล่อลวงใช้กำลังประทุษร้าย พรากผู้เยาว์เด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเพื่อหากำไรหรือกระทำอนาจารกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โดยการร่วมเพศ อวัยวะเพศ ทวารหนัก หรือช่องปาก หรือการใช้สิ่งอื่น กระทำกับอวัยวะเพศ หรือทวารหนักของผู้อื่นนะครับ
เองจะพูดอะไรก็ได้นะคำพูดหลังจากนี้นะ
ครับ
อาจจะถูกไปใช้บนศาล นะ
ครับ
มีสิทธิ์แจ้งให้ญาติทราบ มีสิทธิ์แจ้งทนายให้ร่วมฟังการสอบปากคำ
ครับ
นะแล้วถ้าระหว่างที่เองโดนจับเนี่ยได้รับบาดเจ็บอะไรบอกก็เจ้าหน้าที่ เข้าใจไหมเข้าใจข้อหากับสิทธิ์ที่แจ้งหรือยัง
ครับ เข้าใจ
นี่นะคันนี้นะ
ใช่ครับ
กระบะทองมี ผ้าใบ
ใช่ครับ ผ้าใบกั้นครับ
รับสารภาพไหม
ผมทำครับ
ทำนะเออลูกผู้ชาย
ใช่ครับ ใช่ผมทำยอมรับหมดครับแต่ผมไม่ได้ไปรับผมทำผมไปส่งแต่ผมไม่ได้ไปรับมาครับ
อืม
ใช่ครับ
จะเตือนภัยสังคมยังไง ที่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
เตือนภัย เราก็ต้องดูก่อนนะครับว่าเด็กมันอายุเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่แล้วครับถึงจะไปนี่ได้ถ้าเราไม่นี่เราก็อย่าไปนี่เลยนะครับ
ไม่ได้
มันมันไม่ดีครับ
เออแค่นี้อย่างเดียวไม่ได้ เราเวลาเราจะ มีอะไรกับผู้หญิงอย่างลึกซึ้งเนี่ย มันมันต้องเป็นคนที่ผู้หญิง
เป็นแฟนเรา
อืม
ครับอันนี้ผมอันนี้อันนี้ครับอันนี้เราผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับใช่ครับ
เข้าใจใช่ไหม อืมไม่ใช่คนแปลกหน้า
ครับ